สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีอะไรมาให้เล่นสนุกอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะ ตัวบอนสีที่ดี้ได้เลี้ยงไว้นะคะ ชื่อมิ่งมหามงคลนะคะ ได้ดอก <laughs> ดอกคือดอกเขาเนี่ยบานแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความบังเอิญว่าดี้ได้คุยกับพี่ที่เล่นบอนสีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะ แล้วเขาก็ส่งเกสรมาให้ บังเอิญอีกว่าดันส่งมาให้วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ดอกบอนสีนั้นบานพอดี ฉะนั้นวันนี้เราจะไปทดลองทำการผสมเกสรบอนสีค่ะ อะไรที่เราไม่รู้ ก็ทำ เราจะได้รู้ว่าเราทำได้หรือเราทำไม่ได้ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ ชื่อมิ่งมหามงคลนะคะ ซึ่งน้องได้ บานเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเขาบานเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมแบบเย็นๆนะคะ ทีนี้ ไปศึกษามาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยค่ะ แล้วก็ลืมบอก คือดี้ได้ในส่วนของ เกสรตัวผู้มาในนามของธิดาแม่กลองนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ธิดาแม่กลอง ออยพูดผิด อะไรธิดาสวรรค์ ธิดาสวรรค์ค่ะ อันนี้นะ ธิดาสวรรค์ ศึกษามา สักระยะหนึ่งละ มันต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะ เราจะได้รู้ว่า เราทำได้ไหม ทำไม่ได้เราก็ฝึก จนกว่าเราจะทำได้แหละทุกคน <laughs> นะ นี่ค่ะ ก็ ใน1ดอกนะคะ ก็จะมีทั้งเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียนะคะ ด้านบนจะเป็นเกสรตัวผู้นะคะ ด้านล่างจะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาสามารถ ผสมเกสรได้แล้วเนี่ย ก็จะมีกลิ่นเป็นหอมแบบเย็นๆเบาๆนะคะ ค่ะ แล้วช่วงที่เหมาะแก่การผสมก็จะเป็นช่วงตั้งแต่6โมงจนถึง5ทุ่มนะคะ จะเป็นช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองพร้อมๆกันเลย ลืมบอกไปว่า เกสรตัวเมีย นะคะ จะเร็วกว่าเกสรตัวผู้1วันนะคะ นั่นหมายความว่าวันนี้มีกลิ่นหอมแล้ว สามารถผสมพันธุ์ได้ก็คือเกสรตัวเมียเนี่ยพร้อมแล้ว แต่ว่าเกสรตัวผู้เนี่ยยังไม่พร้อม เกสรตัวผู้จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆฝุ่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องผสมข้ามต้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ดี้จะมา ผสม ตัวเมียก่อน และเดี๋ยววันต่อไปจะมาเก็บเกสรตัวผู้เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บใส่ถุงซิปล็อกไว้นะ และเดี๋ยวค่อยหาคู่ผสม โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดบริเวณดอก ว้าย นะคะ มือสั่น ครั้งแรกเลยนะทุกคน ครั้งแรกเลยนะจ๊ะ ครั้งแรกเลยนะจ๊ะ มาเห่าอะไร เธอมาเห่าอะไรตอนนี้ ค่ะ โอเค นี่ค่ะ ตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วนะ ขออนุญาตเดี๋ยวเท้ายื่นออกไปในกล้องนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะ เขาให้ตัดเป็นแบบ เป็นทรงแบบนี้ เพราะว่าเผื่อว่าน้ำหรือว่าอะไรจะขังแล้วมันอาจจะทำให้เน่าได้นะคะ ฉะนั้นตรงบริเวณนี้ก็คือต้องให้ตัดให้แบบ เอียงๆเพื่อที่น้ำจะได้ไม่มีในส่วนของน้ำขังหรืออะไรพวกนี้นะคะ ครั้งแรกนะทุกคน ก็ศึกษาจาก YouTube นี่แหละ แล้วก็อย่างที่บอกอะอย่างบอนไซมะพร้าว ดี้ก็ทำไม่เป็น เมื่อก่อนดี้ก็ปอกไม่เป็น ปอกเป็นกับเขาที่ไหนละมะพร้าว ก็ ศึกษาเอา ค่อยๆศึกษาเอา เรียบร้อยแล้วค่ะ จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค เราก็ต้องใช้พู่กันนะคะ ตรงบริเวณนี้นะ เห็นไหมนี่ ตรงนี้จะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกสรตัวผู้นะ ดีก็ จะเอาเกสรตัวผู้ที่ได้มานี้นะคะ เดี๋ยวนะ ขอดมหน่อย เราจะเป็นกามเทพ ลุ้น จะเป็นกามเทพกับเขาได้ไหมนะ นี่ค่ะ อันนี้คือเกสรเห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดี เห็นนะ นี่ อันนี้คือเกสรตัวผู้ ต้นอื่นนะคะ ก็จะมา ไปตรงนี้ ขออนุญาตใช้สมาธินะทุกคน ขออนุญาตงดส่งเสียงนะคะ งดส่งเสียงนะคะ เกสรตัวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ผสมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาลุ้นนะคะว่าเขาจะติดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวดี้จะเอาตั้งไว้ในบ้านนี่แหละ แล้วก็อาจจะมียกเข้ายกออกอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือห้ามโดนน้ำนะคะ ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลย โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ